สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมสวัสดีรอบดึกนะครับตอนนี้เบียร์กะเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับกะล่าง กระทะล่างโอ้ยหลายอย่างนะครับ
เดินทางมาเลยแต่เพิ่น
เดินทางมาจากตลาดไง นะครับ
<laughs> กลับถึงบ้านแล้ว
ล่างกระทะซักผานเปื้อนเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมพร้อมที่จะ เหตุการณ์บ้านเนี่ยไปที่นี่
เนี่ย
นอน พร้อมที่จะนอนแล้วนะครับวันนี้ก็
ไปโรงเรียนเหรอ
ใครเบิร์ด อ้าวคุณครูไงที่เป็นครูไปเป็นนักเรียนได้สะ หมดแล้วก็จะนอนมันเย็นเย็นสบายปะ
เย็นจะหนาว
หนาวเลยปะ
เปิด25เอาขอพูดว่าขอติ๊กขึ้น26
เหมือนโอ้ย25พอดี
มัน12,000พอดี
อากาศมันพอดีเลยเย็นสบาย
มันอยู่ขนาดเพื่อน
เดี๋ยว
รอเรือมาแป๊บนึง
โอ้โห แอร์เย็นสบายครบ รับแซ่บนะครับวันนี้แต่ก่อนนอนแบบเปิด พัดลมโอ้ย ร้อน อยู่ยากครับพี่น้องนะเดี๋ยวก็เลย
เหนียว
ให้รางวัลตัวเอง เบียร์เนี่ยเหมือนเป็นโรคจิตเนี่ยเบียร์เนี่ย เหมือนเป็นแบบจังไงนะ มักซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่มันก็ซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเอง
เอ้าเบียร์ซื้อตลอดเลยเอาตั้งแต่ ทุกครั้งมาเนี่ยซื้อตลอดเพราะว่า เหมือนคล้ายๆตอนสมัยน้อยๆนะ
บ่มี
บ่มีขาดในสิ่งพวกนี้นะบ่ค่อยมี แม่อะไรกับบ่มีเงินซื้อมา มีก็ซื้อเพื่อทุกคนเลย บัดเทื่อน้องไปเรียนอยู่ราชภัฏบ่มีรถขี่เบียร์ก็
ซื้อรถให้
มันก็ลำบากเนาะบ่มีรถเบียร์ซื้อรถให้ โอ้ คันไหลเงินมานี่เบิดหลายนี่ ซื้อของนี่
โอ้ยหาเงินก็ต้องใส่เนาะ
แอร์อยู่บ้านก็เอามาให้แม่ ของซื้อใหม่ เขาก็โอ้ยอยู่ทนอยู่แบบเปิดพัดลมนอนกับประมาณเกือบปีแล้วนี่เกือบปี
เออหลายเดือนอยู่แล้วเนาะ
นี่แหละ
โอ้ตั้งแต่มาก็หน้าฮ้อนไปเลยเนาะนอนจนมาได้เนาะจน เพื่อนอะไรแย่งพัดลมแอร์เขาก่อนเขาก็นอนไม่ได้อยู่นู่นนะ
เขาก็ค่อยๆค่อยๆเก็บเงินหาเงินแล้วก็ซื้อทีนิดทีหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เขาก็มีครบไปแล้ว ของแม่ก็มีครบไปแล้ว ติวก็ครบไปแล้ว แต่ว่าเหลือบ้านละ
เขาจะซื้อตู้
ตู้เพียงอีกว่าทีนี้
ซื้อตู้มาใส่ถ้วยชามข้างล่างแล้วก็ซื้อตู้เสื้อผ้าใส่ทางเทิง แต่ว่าหาเงินจ่ายค่าประกันรถก่อน
หาเงินบ่พอหรอกเงินเมียเก่า
ขอตังค์หน่อยนะที่รักนะ
เฮ็ดจั่งใดเอาเงินเมีย
จุ๊บเอา
<laughs> นะครับวันนี้ก็เหนื่อยบ่ล่ะเหนื่อย
เหนื่อยเลยนะมันร้อน อากาศมันร้อน
อากาศร้อน ร้อนแอร์นี่เย็น ให้รางวัลตัวเอง
ฮ้อนแล้วมันนอนบ่หลับแล้วมันเมื่อยนะ
เก่ง
ลูกค้าก็ยามมา มาพร้อมกันหั้นนะ ยามบ่มาก็บ่มา
นั่นแหละ อดทนเอาแหละ
แต่ก็ดีกว่าบ่มีลูกค้า
อดทน หาเงิน เก็บเงิน ตั้งหลัก เราต้องมีเงินเก็บให้หลายที่สุด เริ่มนับหนึ่งใหม่เด้ เพราะว่าเงินเฮาก็เบิดไปหลายแล้ว ตอนนี้เฮานับหนึ่งใหม่ เฮาเก็บเงินใหม่ ครับ มาลุ้นกันว่าสิมีส่ำใด ถึงหมู่ก็ยืมได้อีกบัดนี้ โอ้ย
ไผยืมเงินอีกแล้ว
เฮาก็มีหมู่ยืมเงินเนี่ย บางคนก็ยืมไปก็หาได้คืนอยู่ก็มี แต่ก็ โอ้ย จะสิว่าจั่งใด เอ้า นี่ล่ะ
เอา
ก็ต้องสู้กันไปเนาะ นะครับ
สู้
ก็บ่ได้รวยบ่ได้หยังดอก เฮาก็สู้ เฮาก็หาเนาะ บ่ล่ะ
เราก็เก็บเล็กผสมน้อย
เฮาก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เฮาก็ประหยัดอยู่เด้ เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยไปเที่ยวเนาะ
เฮาก็ซื้อในแต่ในสิ่งของที่จำเป็นไง
เฮาก็กินแบบพอประมาณ
ที่เบียร์เก็บเงินได้ก็คือ เบียร์บ่ได้สูบยา บ่ได้กินเหล้า บ่ได้ ก็เห็นเงินเต็ม เห็นเงินเต็ม เฮาก็เก็บทีนิดทีหน่อยเนาะ บางคนนี่กินเหล้ากินเบียร์ทุกมื้อนี่ มื้อละ 50 บาท เจ้ามาเอา 50 บาทมาคูณกันปีหนึ่งดูบัดทีนี้ เอ้า บ่แม่นน้อยๆ เด้ แม่นบ่ล่ะ หลายเติบเด้พี่น้อง
ฟูมาก อะไรนั่นแหละ
นั่นแหละก็
วันนั้นมาหยอดไว้
เฮาก็เก็บต่อไป เฮา เฮ้ย แม่นละสินอนละติ๋ว มา ยับไป ยับมาใกล้ สินอนละ มันคนละมุมเลย
โอเค
หมอนข้าง เอา โอเค หมอนข้าง ตัวนี้
นะ
เอา นี่หมอนข้างกั้นไว้
ได้ ได้ อย่ามาใกล้เขาเด้อ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาสู้งานกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนฝันเห็นเลขบอกเบียร์นำเด้อนะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ